พี่เขาพี่เขาชื่อพี่เฮงปะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่พี่เป็นอะไรกับเขาอะ
เป็นลูกครับ
เป็นลูกเหรอ
อ๋อ
โอเคงั้นงั้นรบกวนรบกวนหน่อยนะ นอนอยู่ข้างบน เป็นลูก
นาทีชี้ชะตาความหวังของแม่บุญช่วยกับภารกิจตามหาลูกชายที่พลัดพราก สี่สิบห้า ปี จะเป็นยังไงหลังจากตอนที่แล้ว เราตามมาจนเจอพิกัดเป้าหมาย ตอนนี้เรายืนรอฟังคำตอบที่หน้าบ้านแล้วล่ะครับ รอไม่นานเราก็ได้เผชิญหน้ากับผู้ชายชื่อเฮง อนุสรณ์เงินรวง ลูกชายของแม่บุญช่วยแล้วล่ะครับ
แป๊บนึงนะ
คุณพ่อลงมาปะ
ลงครับลง
ลงใช่ไหม
แต่ว่าเขาพูดไม่ได้นะเขาเป็น
อ๋อโอเคสวัสดีคร
อ๋อ โอเคหวัดดีครัับ
บ ขออนุญาตนะ พูดไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อโอเค
โอเค ไม่ได้เลี้ยงลูกเลย
ก็เลี้ยงกินนมกินอะไรแหละ
อยู่ด้วยกันประมาณกี่เดือนกี่ปี
ไอ้ที่ที่เลี้ยงนะ
จ้ะ
ประมาณสามปี
อยู่ด้วยกันสามปี โอ้ ลูกก็แบบน่าจะพูดได้แล้วไหม
เกือบจะ
พูดได้
เป็นใบ้
พูดได้ เป็นใบ้เป็นใบ้
เป็นใบ้
เหรอ สวัสดีครับ พี่ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินเลยเหรอ
เป็นใบ้
อืม
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สวัสดีครับ เห็นนะ เดี๋ยวเขียนให้ดูนะ คิดถึงแม่ไหม ตามหาพี่ เขาถามว่าแม่อยู่ไหน สุโขทัย เรื่องที่สำคัญมากๆเลยตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ แม่ ป่วย เป็น เส้นเลือด หัวใจ ตีบ หมอ บอกว่า อยู่ได้ อีก หกเดือน แม่ บอกว่า คิดถึง ลูก อยาก เห็นหน้า ลูก ก่อนตาย คิดถึง แม่ไหม ตอนนี้พี่พี่เฮงเขาน้ำตาลื้นๆมากเหมือนเขาดีใจมากพี่พี่อันเนี้ย
ขอดูประโยคที่เขาเขียนบอกพี่ได้หน่อย
เขาเขียนเขาถามเนี่ย ได้ถามว่าคิดถึงแม่ไหมเขาก็เลยเขียนพ่อแม่แล้วก็ถามว่าใคร
อืม เออ อืม
เต้ยก็เลยบอกว่าแม่ แล้วเขาถามหนูว่าอยู่ไหนครับอยู่ไหนนะครับ
อืม แล้วแกก็น้ำตารื้นเนาะ
แล้วก็อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยก็เลยเขียนบอกเขาว่าตอนนี้แม่ป่วยเป็นเส้นเลือดในหัวใจตีบอยู่ได้อีกหกเดือนแม่บอกว่าคิดถึงลูกพี่คิดถึงแม่ไหมเขาบอกคิดถึง
อืม
หลังจากยืนคุยอยู่หน้าบ้านจนรู้ที่มาที่ไปของภารกิจ พี่เฮงและภรรยาก็เชิญทีมงานอีเต้ยอีจันเข้าไปคุยต่อในบ้านแล้วครับ
พี่เป็นลูกเขาเหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไมพี่พูดได้อ่ะ
อืมมันมีเยอะครับแบบที่พ่อแม่พูดไม่ได้แต่ลูกพูดได้ถ้าในในสังคมเขามันเป็นเรื่องปกติ
อืม
ความเงียบที่กึกก้องไปด้วยความคิดถึง นาทีนี้มีแค่เสียงลูกกลิ้งปากกาที่เสียดสีบนแผ่นกระดาษ ลูกชายที่พลัดพรากแม่กว่า สี่สิบห้า ปี กำลังค่อยๆเผยข้อความที่อยู่ในใจกับอีเต้ยอีจัน หลังจากรู้ว่าแม่ฝากความคิดถึงมาตามหาลูกชายคนนี้ครับ
พี่เฮง แม่จะบอกเขาว่าแม่รอพี่เฮง อยู่ ที่บ้าน ได้ถามว่าอยากเห็นหน้าแม่ไหม อ๋อจากกันตั้งแต่
อืมเขาจำได้ โอเค
ใช่ใช่
บุญรอด ช่วยเออ ใช่ใช่ใช่อุ้ยขนลุกพ่อชื่อบุญรอดแม่ชื่อช่วย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
Yes
พร้อม ไปหาแม่เมื่อไหร่ ฟรี ด้วยความยินดีครับฟรี <laughs> ด้วยความยินดีเลยครับโอ้ โอ้
การพูดคุยครั้งนี้จบลงด้วยการนัดหมายในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราจะพาพี่เฮงเดินทางจากจังหวัดนนทบุรีไปกอดแม่ถึงจังหวัดสุโขทัยเส้นทางแห่งความคิดถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อจากนี้คงไกลแค่ปากซอยบ้านเมื่อตั้งต้นด้วยความพลัดพรากกว่า สี่สิบห้า ปีนาทีพบเจอของแม่บุญช่วยกับพี่เฮงจะเป็นยังไงรอติดตามในตอนต่อไปนะครับ
ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย
อืม
<chuckles> ขอบคุณครับ ดีใจเนาะ ขนลุกผาว
เออ
ๆ ๆ ๆ เลยอะ โคตรดีใจเลย
ไม่ แต่คนพูดไม่ได้ แล้ว แล้วเขาก็ร้องออกมาจากความรู้สึกจริง
เนาะ
ๆ ที่แบบ
เนาะ
แล้วเสียงแบบ โอ้โฮ เมื่อกี้แบบ
ตอนเนี้ยแบบ มันแบบ อื้อฮือ อิ่มอยู่ข้างในเนี่ย
เออ ตื้นตันอยู่ข้างในเนี่ย ใกล้ถึงวันจันทร์แล้วนะ รอนิดหนึ่งนะครับแม่ช่วย อีกไม่กี่วัน
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ติดงานก็คือ
เออ
โอเคครับ วันนี้โคตรแฮปปีเลย ปลายทางวันนี้
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจ ลว นี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้